รายได้ของคุณจะเท่ากับค่าเฉลี่ยจากรายได้ของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยโชคชะตา บนโลกนี้มันมีเหตุผล มันมีเหตุและผลระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้น แม้เราจะไม่รู้สาเหตุของสิ่งเหล่านั้นก็ตาม ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีสาเหตุทั้งหมด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหรือว่าเกิดขึ้นเพื่อคุณในชีวิตมันเกิดขึ้นเพราะว่าเหตุผลบางอย่าง และมันก็จะนำไปสู่ผลที่ทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างปัจจุบัน ถ้าหากว่าคุณอยากจะเปลี่ยนผล คุณก็ต้องเปลี่ยนเหตุด้วย ถ้าหากอยากจะเปลี่ยนสิ่งที่ออกมา ก็ต้องเปลี่ยนสิ่งที่ใส่เข้าไป กฎของเหตุและผลมันเป็นรากฐานของหลายๆกฎที่ชาวตะวันตกใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ยาเทคโนโลยีธุรกิจหรือแม้กระทั่งสงครามก็ตามแต่ กฎแห่งธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือว่ากายภาพ มันถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ชอบหรือไม่ชอบหรือแม้แต่ว่าในบางครั้ง กฎเหล่านั้นจะมาทำให้คุณต้องลำบากก็ตาม มันสามารถใช้ได้กับทุกคน สามารถใช้ได้กับทุกเวลาทุกสถานการณ์เลย หน้าที่หลักของมนุษย์อย่างเราก็คือเข้าใจมันเท่านั้น โดยเฉพาะกฎด้านจิตใจ ปรับพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับกฎเหล่านี้ ถ้าหากเราอยากจะให้มันเป็นไปตามความคิดของเรา กฎแห่งจิตใจนั้นมีอยู่สามประการด้วยกัน กฎข้อแรก ข้อแรกก็คือกฎแห่งความเชื่อ กฎนี้ได้บอกเอาไว้ว่า สิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อด้วยความรู้สึก เชื่อด้วยอารมณ์ มันจะกลายเป็นความจริงของคุณ เวนไดเออร์ก็ได้บอกเอาไว้ว่า คนเราไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น แต่จะเลือกเชื่อในสิ่งที่ตัดสินใจว่าจะเชื่อไปแล้วมากกว่า ถ้าหากคุณเชื่อมันอย่างจริงจังและก็ยาวนานพอ มันจะกลายมาเป็นความจริงสำหรับคุณ ไม่ว่าสิ่งที่เชื่อนั้นจะเป็นในแง่บวก หรือว่าในแง่ลบก็ตาม ไม่มีใครเกิดมาพร้อมมัน สิ่งที่คนเราเชื่อเกี่ยวกับตัวเองหรือว่าผู้อื่นหรือว่าบนโลกใบนี้มันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้จากใครบางคนในเวลาใดเวลาหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแต่ ไม่ว่าความเชื่อนั้นจะมาจากไหนก็แล้วแต่ มันก็จะกลายมาเป็นความจริงอย่างแน่นอน เพราะเราเชื่อว่ามันจริงนั่นเอง คนแต่ละคนก็จะมีความเชื่ออยู่สองแบบ นั่นก็คือความเชื่อในแง่บวก และก็แง่ลบ แต่ความเชื่อที่เลวร้ายที่สุดในทั้งหมดที่สามารถทำลายความสำเร็จได้ นั่นก็คือ ความเชื่อที่จำกัดตัวเอง มันคือสิ่งที่เราเชื่อว่าตัวเองหรือว่าธุรกิจของเราเป็น และก็สร้างข้อจำกัด เหนี่ยวรั้งตัวเองเอาไว้ มันก็ทำให้ความหวังที่เรามีต่อความก้าวหน้าและก็ความสำเร็จนั้นเลือนลางหายไป แล้วความเชื่อของคุณล่ะ ความเชื่อในแง่ลบหรือว่าแบบที่จัดตัวเองเป็นเหมือนกับเบรกนั่นเอง หรืออาจจะเป็นกำแพง ที่คอยขัดขวางเราไม่ให้มุ่งไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้น จะจริงหรือไม่จริงก็ตาม อีกหนึ่งการค้นพบที่ใหญ่มากก็คือความเชื่อแบบจำกัดตัวเองส่วนมาก ที่มนุษย์เราเผชิญหน้านั้น มันไม่ได้เป็นความจริงแม้แต่นิดเดียว มันเป็นเพียงผลที่เกิดจากคำพูดของคนอื่น จากสิ่งที่อ่านมาฟังมา หรือว่าในชั้นเรียน หรือจะไปได้มาจากไหนสักแห่งก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี ถ้าหากเราอยากจะไปให้ถึงคุณภาพสูงสุดที่ตัวเราเองมี เราจะต้องกำจัดความคิดที่จำกัดตัวเอง ที่มันคอยเหนี่ยวรั้งเราไว้ในการที่เราจะขึ้นทางด่วนแห่งการพัฒนาตัวเองและก็ความสำเร็จ เราจะต้องเลิกเชื่อทุกสิ่งที่เราคิดว่าตัวเรานั้นด้อย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความฉลาด ความคิดสร้างสรรค์ พรสวรรค์ และบุคลิกภาพ เราจะต้องพร้อมที่จะเลิกเชื่อทุกสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ มันจะทำให้เราไม่ไปถึงคุณภาพสูงสุดที่ตัวเรามี ทีนี้มาดูกฎข้อที่สองกันบ้าง เป็นเรื่องของด้านจิตใจ ที่มันสามารถกำหนดชีวิตของเราได้ก็คือกฎแห่งการดึงดูดนั่นเองค่ะ กฎนี้พูดถึงสถานการณ์ในชีวิตที่ทำให้เรากลายเป็นแม่เหล็กเดินได้ สถานการณ์ที่ทำให้เราเป็นแม่เหล็กเดินได้ ที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ หรือว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆ ที่จะร้อยเรียงเข้ากับความคิดของเรา โดยเฉพาะความคิดหลักๆที่ผสมผสานกับอารมณ์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกวันนี้ มันเป็นสิ่งที่ถูกเราดึงดูดเข้ามา ไม่ว่าจะด้วยตัวตนของเรา หรือว่าความคิดของเรา เราสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ ถ้าหากว่าคุณอยากจะดึงดูดผู้คน ดึงดูดสถานการณ์ ดึงดูดโอกาส หรือว่าดึงดูดงาน ก็จะเป็นรายได้เงินทอง ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งเหล่านี้ให้มันมากขึ้น คุณก็จะต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนสิ่งที่เรามองตัวเอง และก็ในแง่มุมต่างๆ รายได้ของคุณจะเท่ากับค่าเฉลี่ยจากรายได้ของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด รายได้ของคุณจะเท่ากับคนห้าคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด ก็เพราะว่ามนุษย์เรามักจะได้อิทธิพลจากคนรอบข้าง ในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง โลกของเราก็ถูกกำหนดโดยผู้คนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเป็นประจำ และกฎข้อที่สามคือกฎแห่งการโต้ตอบ ชีวิตสังคมของเรามันก็เหมือนกับภาพสะท้อนจิตใจของเรา ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ตัวตนของเราก็จะอยู่ที่นั่น เราไม่ได้เห็นโลกอย่างที่มันเป็น หากแต่เราเห็นโลกในแบบที่เราเป็น อันนี้ก็หมายความว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองไปรอบๆ เราก็จะเห็นผู้คน เห็นสถานการณ์ เห็นรายได้ และก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหรือว่าเกิดขึ้นเพื่อคุณในชีวิต คุณก็ต้องเปลี่ยนเหตุด้วย กฎของเหตุและผลมันเป็นรากฐานของหลายๆกฎ กฎแห่งธรรมชาติเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือว่ากายภาพ มันถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ชอบหรือไม่ชอบ หรือแม้แต่ว่าในบางครั้ง กฎเหล่านั้นจะมาทำให้คุณต้องลำบากก็ตาม สามารถใช้ได้กับทุกเวลาทุกสถานการณ์เลย หน้าที่หลักของมนุษย์อย่างเราก็คือเข้าใจมันเท่านั้น ปรับพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับกฎเหล่านี้ ถ้าหากเราอยากจะให้มันเป็นไปตามความคิดของเรา สิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อด้วยความรู้สึก มันจะกลายเป็นความจริงของคุณ คนเราไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น แต่จะเลือกเชื่อในสิ่งที่ตัดสินใจว่าจะเชื่อไปแล้วมากกว่า มันจะกลายมาเป็นความจริงสำหรับคุณ ไม่ว่าสิ่งที่เชื่อนั้นจะเป็นในแง่บวก หรือว่าในแง่ลบก็ตาม จากใครบางคนในเวลาใดเวลาหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามแต่ มันก็จะกลายมาเป็นความจริงอย่างแน่นอน เพราะเราเชื่อว่ามันจริงนั่นเอง นั่นก็คือความเชื่อในแง่บวก และก็แง่ลบ ความเชื่อที่จำกัดตัวเอง มันคือสิ่งที่เราเชื่อว่าตัวเองหรือว่าธุรกิจของเราเป็น และก็สร้างข้อจำกัด แล้วความเชื่อของคุณล่ะ ความเชื่อในแง่ลบหรือว่าแบบที่จัดตัวเองเป็นเหมือนกับเบรกนั่นเอง ไม่ว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้น จะจริงหรือไม่จริงก็ตาม อีกหนึ่งการค้นพบที่ใหญ่มากก็คือความเชื่อแบบจำกัดตัวเองส่วนมาก ที่มนุษย์เราเผชิญหน้านั้น มันไม่ได้เป็นความจริงแม้แต่นิดเดียว จากสิ่งที่อ่านมาฟังมาหรือว่าในชั้นเรียน หรือจะไปได้มาจากไหนสักแห่งก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี เราจะต้องกำจัดความคิดที่จำกัดตัวเอง ที่มันคอยเหนี่ยวรั้งเราไว้ในการที่เราจะขึ้นทางด่วนแห่งการพัฒนาตัวเองและก็ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความฉลาด เราจะต้องพร้อมที่จะเลิกเชื่อทุกสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ มันจะทำให้เราไม่ไปถึงคุณภาพสูงสุดที่ตัวเรามี เป็นเรื่องของด้านจิตใจ สถานการณ์ในชีวิตที่ทำให้เรากลายเป็นแม่เหล็กเดินได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ หรือว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆ ที่จะร้อยเรียงเข้ากับความคิดของเรา ไม่ว่าจะด้วยตัวตนของเรา หรือว่าความคิดของเรา คุณก็จะต้องเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนสิ่งที่เรามองตัวเอง และก็ในแง่มุมต่างๆ ในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเอง โลกของเราก็ถูกกำหนดโดยผู้คนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเป็นประจำ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ตัวตนของเราก็จะอยู่ที่นั่น เราไม่ได้เห็นโลกอย่างที่มันเป็น หากแต่เราเห็นโลกในแบบที่เราเป็น อันนี้ก็หมายความว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองไปรอบๆ เราก็จะเห็นผู้คน เห็นสถานการณ์ เห็นรายได้ และก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็คือการที่คนเราจะกลายเป็นสิ่งที่คิดแทบทุกเรื่อง จิตใจก็จะเป็นสิ่งนั้นตามไปด้วย และสิ่งที่อยู่ในจิตใจของพวกเขาก็จะแสดงออกมาภายนอก เมื่อทำได้ คุณภาพชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเราก็จะเห็นได้ว่าการพัฒนาตัวตนของคนเราไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เกิดขึ้นเพราะกฎเหล่านี้นั่นก็คือกฎแห่งเหตุและผล